วันนี้ก็จะมารีวิว เอ้ยไม่ใช่รีวิวโรงเรียนของของเรานะคะ
ก็วันนี้ก็พบกับเนเน่ซังนะคะ ในกับเพื่อนเกสซังนะคะ โอเคนะคะ เมื่อกี้เชิญนะคะ นี่นะเพื่อนเราก็จะแนะนำโรงเรียนนะคะ อันนี้คือห้องอะไรคะ
นี่คือห้องคอมพิวเตอร์นะคะ นี่คือศูนย์ของดิจิตอลนะคะ
โอเค คอมพิวเตอร์เพียบเลย แล้วอันนี้เป็น
นี่ของพี่ป
ห้องของพี่ปหกนะคะ
ของเราปห้ามาแนะนำห้องเราดีกว่า
นี่นะ
เดี๋ยว
นี่นะคะ ห้องมหนึ่ง
อันนี้ก็คือ
นะคะ อาจจะได้เสียงเพลงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าใกล้จะวันแม่แล้วนะคะอาเกตเดินหน้าเลย โอเคนะคะ อันนี้ก็อยู่โรงเรียนสารสาสน์นะคะ อาจจะมีปิ่นโตกับสลามนะคะ ที่รีวิวไปคลิปที่แล้วเนาะ วันนี้อาจจะไม่เห็นหน้าเนเน่นะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดต่อก่อนนะ นี่ก็จะเป็นชั้นบรรยากาศนะคะ นี่นะ โอ้ยมืดเลย
ไปชั้นสี่กันไหม
นี่นะคะก็จะเป็นห้องสิห้องศิลปะนะคะหรือ
เขาเรียกว่า art room นะคะ
เอ่อหรือ art room นะคะ student work
นี่ student work นะคะ อัน นี้อันนี้ของดิฉันนะคะ
นี่นะคะของเกตนะคะ ถ้าเกิดชอบนี้นะคะ
เกตตัง
ก็ถ้าเกิดเราชอบแผ่นป้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะนะนี่นะก็จะเป็นเต่านะคะ นี่นะมากมายเลย
นี่นี่ของของเนวี่ซัง
ค่ะ
เอ้ยเนวี่เนวี่เนวี่ซังนั่นแหละถูกแล้ว
โอเคนะคะ นี่ก็ของ Navy Channel นะคะ หรือใน Channel นะคะ อันนี้ได้ได้เก้าเต็มสิบนะคะ ไม่เป็นไรเนอะก็ถือว่าสวยมากเลยเนอะ
เก้าไม่ใช่ไม่ใช่เก้าบวกบวกหนึ่ง
อ๋อบวกหนึ่งนี่เป็นสิบเลยนะคะ นี่นะบวกหนึ่งนะไม่ใช่ลบ <laughs> พูดดูอันนี้จะเป็นสิบเต็มสิบเลยนะคะ ของ Navy Channel เนอะ
อันนี้ก็ได้
อันนี้ก็อีกมากมาย อันนี้ของใครเอ่ย
ของของเพื่อนนะครับ
อันนี้ของเพื่อนนะคะเป็น
ก็ชื่อว่า
เออ
สายฟ้าสายฟ้าซังนะคะ
ฟ้าใส <laughs> ฟ้าใสจางนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นแปดเต็มสิบเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อื่น
หรือว่าเราจะแต่งชื่อนี่ก็คือ
อันนี้
อันนี้คือผลงานศิลปะอันชิ้นโมแดง
ของเด็กๆนะคะ โอเคไปกันเลย
เฮ้ยแป๊บนึงนะเฮ้ยแป๊บนึง
แป๊บแป๊บแป๊บนะคะ
แป๊บนึงนะ
จะให้ดูอะไรเอ่ย
ไอ้นี่ตัวหาอะไรไม่
<laughs> ตัวไดโนเสาร์ไงคะมาแบบแบบแม่เล่นมุกได้เก่งมากอาเชิญนำหน้าค่ะ
นะคะนี่คือนี่คือห้องนะคะ
ไปไปโอเคนะคะไป
มานี่นะคะนี่คือห้องน้ำใช่ไหม
อ่ะ ห้องน้ำชาย จะไปดูทำไมล่ะ
ที่ของตัวเองไม่ใช่ไม่ใช่
ไปไปอันนี้ก็จะเป็นป้ายชั้นสามนะคะไปเดี๋ยวลง
เดี๋ยวเราจะมาอ่านตรงนี้กันนะคะ
ไปเดี๋ยวลงไปก่อนเลยถ้าเราจะให้เพื่อนเรานำหน้านะคะ เพราะวันนี้เราจะถ่าย
นี่คืออ่าน
โอเคนะคะ วันนี้เราก็จะได้เห็นเพื่อนเราล้วนๆเลยนะคะ นี่นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะคะของ Science นะคะอันนี้ก็จะเป็น Sun
อ๋อนี่คือ Sun Mercury นะคะ แล้วก็วีนัสแล้วก็ Earth แล้วก็ Mars
แล้วก็ Earth Mars
แล้วก็จูปิเตอร์แล้วก็ Center แล้วก็ยูเรนัสแล้วก็เนปจูนแล้วก็พลูโต
Jupiter ก็ แล้วก็อะไรเอ่ย
อ๋อ
อ่านไม่ออกนะคะ อันนี้กาแล็กซี่นะคะ
นี่กาแล็กซี่อันนี้อันนี้
อันนี้ไม่รู้ค่ะไปแล้วค่ะ
ซาโทริตันไอ้ซาโทริตันหรือเปล่าอันนี้อะไร
ไป อันนี้ล็อกเกอร์อะไรก็ไม่รู้นะคะไป
ล็อก
อันนี้ก็จะเป็นมูลนะคะ
ล็อกเกอร์อันนี้มูนมูนมูนจ้า
โอเคนะคะชั้นบรรยากาศนะคะ
นี่คือ
โอเค วันนี้เราก็จะได้เห็นเพื่อน
ชอบพิซซ่า
โอเคนะคะ อ่าพูด <laughs> ชาเชิญนำหน้าไปเลยค่ะ สามนาทีกว่าแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ไปลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวถ่าย โอ้ <laughs> อ่ะสู้ๆอ่ะทำแบบนี้เลยเหรอ อันนี้โรงเรียนนะจ๊ะ ยังเล่นอยู่อีก ไป ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่เพลงเพิ่มลงไป ไป เชิญนำหน้าเลยค่ะ
นี่นะคะนี่ก็คือ
เป็นอาชีพต่างๆ เป็นอาชีพต่างๆนะคะ
Occupation นะคะ อันนี้ plumber อันนี้ musical แล้วก็มี cook อันนี้
Cook แล้วก็
engineer แล้วก็ policeman
โอ้ย engineer policeman แล้วก็ boxer boxing
boxer boxing
<laughs> boxer boxing
doctor นะคะ doctor อันนี้ก็คือ nurse
nurse นะคะ teacher and
teacher firefly แล้วก็ leader แล้วก็
leader
แล้วก็ leader หรือเปล่า
leader นี่มันทหาร
อันนี้ก็ เออนี่นะเออค่ะสลิดนี่ไงสลิเดอร์ไง
อาจจะ อันนี้อะไร salon salon นะคะ
อันนี้ซาลอนซัก อันนี้ก็คืออา
นี่คือ
science
scientist scientist หรือเปล่า
อันนี้มันคือตัวที่เขาใส่
ใส่ใส่ใส่
ชุดเซ็กซี่มากเลยค่ะอันนี้
แล้วอันนี้อะไร brother brother
barber barber barber
barber
นี่เขา carpenter แล้วก็นี่จะ
carpenter แล้วก็
dentist แล้วก็ policeman postman
โอเค เสร็จแล้ว
ก็คือเรากำลังเข้าสู่โรงพยาบาลนะเราจะลงดีๆแล้วนะคะ
กำลังจะลงสู่ชั้นล่างนะคะเพราะตอนนี้เพื่อนเราอายมากเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่อยากถลายแบบชั้นสองนะคะโอเคตอนนี้ก็สว่างมาก สว่างมากดูดิมืดเลย
แสบตา
โอเค โอเคให้เพื่อนเรานำหน้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นที่โรงอาหารนะคะ มาเกตเกตเกตมานี่กัน
ว่าเราจะมาเอาโรงอาหารกินพักกินไอติมก่อนไง
โอ โอเคนะคะ
เออไปพักกินไอติมก่อน
โอเค เดี๋ยวพักกินไอติมนะคะ ก็โอ้ตอนนี้คนหมดแล้วปะไปกันเถอะ ไปโรงอาหารนะคะ เดี๋ยวไปตัดต่อไปที่โรงอาหารเลยเนาะโอเคนะคะ
ไปกินไอติม
ตรงนี้เราก็อยู่ที่โรงอาหารนะ อ๋อ มาซื้อไอติมอีกแล้วเกต <laughs> อ่ะซื้อซื้อ เอ๊ะอันนี้นะคะ ก็จะเป็นของที่ซื้อมา อยากโชว์กันไอติมอ่ะอร่อยไหมอร่อยอร่อยมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวไปซื้ออ่ะ
อันนี้ก็นานๆทีกินนะคะ
ค่ะไปเดี๋ยวไปซื้อกล่องกินกัน อะไรดี
เสียแล้วครับ
อ๋อเสียแล้ว เอาเออ เอาเลือกอะไร เอาช็อกโกแลตนะกันค่ะหนึ่งลูก ใส่กลวยมีไหมคะ
บวยหมดครับ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวใส่วิปปิ้งครีมนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ซื้อแล้วเหมือนเพื่อนเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อของกินอีกแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะให้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเราถือนะคะ บ่นอะไรไปสักอย่างก่อน อ่ะอ้ามอร่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกตเมื่อยวันนี้ โอเคนะคะ วันนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ โอเค ถ้าเกิดเรื่องนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดอะไร กดอะไรก่อน
กด subscribe นะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ โอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ